ฮัลโหล สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับน้ำฝนอีกครั้งนะคะ ที่ช่อง YouTube นางพญาปลวกค่ะ คลิปนี้นะคะจะมารีวิวไอเทมเด็ดสำหรับสาวๆที่มีรูขุมขนกว้างนะคะ อย่างดิฉันเป็นต้นสะดุ้งกันเลยทีเดียวสำหรับคนที่มีรูขุมขนกว้างนะคะ จะแบบมารีวิวดังอะไรเบอร์นี้นะเออก็เป็นสาวไทยนะคะรูใหญ่ได้ใหญ่ดีนะเพราะว่ารูอะไรรูอะไรพูดชัดๆรูขุมขนกว้าง เพราะว่าสภาพอากาศบ้านเรามันร้อนอะไรเงี้ยเออแล้วบางทีก็เป็นกรรมพันธุ์ด้วยอะไรเงี้ยเออบางคนหนังดีๆเขาก็มีแต่หนังแบบเออรูขุมขนกว้างก็มีนะคะคลิปนี้ก็มีของดีของเด็ดนะจะมาเมาส์กันเพราะว่าที่เห็นอยู่เนี่ยก็ดูโอเคไหมเออเนาะว่ามันแบบดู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 เขาเรียกดูแหละดูดูรูขุมขนเรียบเนียนดูแบบว่ากระจ่างใสหน้าใสๆอะไรอย่างงี้นะนี่เลยตาดา medica viva Skin Balance Essence อันนี้เป็นขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร ก็มีความใช้ดีนะคะเลยรีบเอามาเมาส์ก่อนจะใช้หมดนะคะก็เป็นงานน้ำตบ Essence นะคะคิดค้นสูตรโดยคุณหมอแพทย์ผิวพรรณและความงามนะคะซึ่ง Essence ตัวนี้เขาบอกว่าพัฒนาสูตรมาจากหลักทางด้านการแพทย์ด้านผิวหนังนะคะแล้วก็จากงานวิจัยนะที่เขาบอกว่าแบบเอออะไรมันดีอะไรเงี้ยเออก็เอามาใส่รวมในขวดนี้นะบุ้มออกมาเป็นโกโก้ครันช์ไม่ใช่ไหมออกมาเป็นน้ำตบปรับสมดุลนะคะปรับสมดุลผิวแล้วก็ให้ผิวกระชับนะคะน้ำตบนะไม่ใช่น้ำตกเออน้ำตบตบแบบนี้ตบแรงไปปะวะช่วยปรับสภาพสมดุลผิวแล้วก็กระชับรูขุมขนด้วยเพื่อสาวผิวมันแล้วก็รูขุมขนกว้างโดยเฉพาะเลยค่ะสำหรับเนื้อ essence นะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะก็จะมาทากันเลยนะคะน้ำฝนจะใช้ตัวนี้นะในการปรับสภาพสมดุลผิวนะคะก่อนที่จะลงครีมบำรุงอื่นๆเลยก็เป็นตัวแรกเลยว่าง่ายๆนะคะก็ใช้สองปั๊มนะใครหน้าเล็กหน้าใหญ่ก็แล้วแต่ขนาดนะคะปรับเอานะก็ warm ๆนะคะทีนี้เราจะตบก็ได้หรือว่าจะนวดก็ได้แล้วแต่ถนัดเลยนะสำหรับคุณสมบัติตามคำเคลมนะคะเขาก็บอกว่าใช้เป็นประจำประจำนะจะช่วยให้รูขุมขนเล็กนะคะแล้วผิวก็จะแลดูเรียบเนียนขึ้นนะแล้วก็ตัวนี้นะคะเขาจะช่วยลดการทำงานของต่อมไขมันนะคะใต้ชั้นผิวเรานะทำให้ผิวเรามันลดลงช่วยคืนความสมดุลให้กับผิวนะคะทั้งผิวมันแล้วก็ผิวแห้งซ่อมแซมบาดแผลและผิวจากการถูกรังสี ยู วี ด้วยนะคะช่วยลดการเกิดสิวนะคะแล้วก็แบคทีเรียบนใบหน้านะเสริมความแข็งแรงให้กับชั้นผิวด้วย เป็นเนื้อ essence ที่แบบว่าบางเบานะคะแล้วก็ไม่เหนียวหน้าซึมเร็วเร็วนะอันนี้ไม่มีสารที่ทำให้ก่อการระคายเคืองนะคะแล้วก็ไม่อุดตันผิวด้วยอ่าให้ดูงานหนังหน้านะคะใกล้ๆหลังจากที่เราทาน้ำตบ essence ไปแล้วนะเออผิวหน้าแลดูแบบมีความฉ่ำนะคะดูสุขภาพดีดูอิ่มน้ำนะเออแต่ว่ารอยสิวนี่ไม่นับนะแกมันเป็นอะไรที่เป็นตลอดอยู่แล้วนะเออละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วก็ในส่วนของสิวนี้เป็นสิวแว่นนะสิวสกปรกต้องรักษาความสะอาดช่างมันนะ <laughs> ก็ดูในส่วนอื่นนะคะในแบบพื้นที่โดยรวมส่วนใหญ่นะสำหรับความรู้สึกที่ทานะคะตอนนี้ก็รู้สึกว่าเออมันบางเบาแล้วก็ไม่ได้เหนียวเหนอะหนาหน้าอะไรนะเออแม่เนี่ยถึงกระทักเลยว่าเอ๊ะแอบไปทำทรีทเมนต์อะไรที่ไหนมาหรือเปล่านะเราก็บอกว่าเปล่าก็ไม่ได้ทำอะไรเราก็นึกอ๋อช่วงนี้เราใช้ตัวนี้นะเออแม่เขาก็แบบอยากจะรู้ว่าไปทำอะไรมาไม่ใช่หรอกแกจะเอาด้วย เออมันใช้ดีไงก็เห็นลูกหน้าใสก็นึกว่าแอบแบบย่องไปคลินิกไปทำอะไรกับหน้ามาหรือเปล่าเปล่านะคะก็ใช้อันนี้นะคะบำรุงผิวมันดูแบบว่ากระชับขึ้นนะคะแล้วก็หน้ามันดูใสขึ้นเรียบเนียนนะเวลาแบบพอหน้าใสๆดีๆเงี้ยนะอยู่เฉยๆแบบเนี้ยก็จิตไม่ตกเพราะรู้สึกว่าเออก็เห็นคนไม่ได้เห็นผีอะไรเงี้ย <laughs> คือบางทีตอนที่เราแบบหน้าโทรมๆแบบว่านอนดึกทำงานหนักอะไรเงี้ยมันจะมีอาการแบบหน้าแบบซอมบี้ซอมบี้เนาะนี่มันก็ค่อยดูสดชื่นหน่อยอันนี้ก็ฝนจะใช้นี่แหละก่อนก่อนก่อนทาทุกสิ่งอย่างล้างหน้ามาเสร็จก็ทาตัวนี้ก่อนเลยนะคะเพื่อเป็นการปรับสภาพผิวปรับสมดุลผิวนะแล้วก็ค่อยทาด้วยครีมบำรุงนะแล้วก็ตามด้วยครีมกันแดดแล้วก็ตัวเนี้ยที่ใช้มานะคือมันแบบหน้าไม่มันอ่ะเออใช้กับการแต่งหน้าได้แล้วเราก็ใช้มันทั้งเช้าทั้งก่อนนอนเลยก็เลย happy มาทำคลิปบอกกันเพราะว่า inbox เนี่ยก็ถามเข้ามาเยอะมากว่าเออพี่น้ำฝนคะหนูเป็นแบบว่าสาวรูขุมขนกว้างผิวมันอะไรเงี้ยเยอะมากเออใช้อะไรดีอะไรเงี้ยคือมันจริงๆมันก็มี product หลายตัวแหละแต่นี่เรารู้สึกว่าเออมันตรงจุดกว่านะคะมันโดยเฉพาะกว่าก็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 สมราคาเขาแหละเนาะเพราะว่าก็งานวิจัยด้วยคนคิดก็คุณหมอด้วยใช้แล้วก็เห็นผลดีด้วยก็เลยเออเอามาทำคลิปบอกกันนะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เมาส์มอยหอยสังนานแล้วเนาะใครจะอยากแบบว่าปรับสมดุลผิวนะคะกระชับรูขุมขนแล้วก็ไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่ Facebook medica viva ค่ะเดี๋ยวขึ้นลิงก์ให้นะคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปออกกำลังกายนะคะไปหน้าสดๆแบบนี้แหละสวยแล้วโอเคค่ะบ๊ายบาย